สวัสดีครับพี่ครับจัดเต็ม <laughs> อันนี้คือเปิดร้านก็เมื่อวานเนาะนี่ก็จัดเต็มว่าจัดส่งไปเยอะนะครับผมก็อันนี้นะฮะจะเป็นตัวประกอบที่แนะนำไปก่อนนะนี่จะเป็น ของแนวไอ้ก๊อกนะฮะหรือว่าเป็นนั่นได้ครับที่มีรางเนาะเสริมหลายๆรุ่นนะฮะนะฮะอย่างนี้คือประกอบเสร็จแล้วก็คือก็คือมีตัวปืนเนาะอันนี้คือจะมีประกอบในชุดนี้ก็หกร้อยบาทเองนะครับผมราคาเอ่ออันนี้คือส่งฟรีเจ็ดวันนี้นะครับแต่ถ้าหลังจากนี้ก็ <laughs> มีค่าส่งตามจริงเนาะนี่ครับจะมีตัวประกอบนะฮะเราก็ใส่ได้นะฮะคือเสียบเข้าไปก็เล่นได้เลยนะฮะเดี๋ยวเป็นตัวเสริมผมว่าดูเท่ดีนะครับผมบางทีลูกค้าก็ถามมาเนาะเมื่อก่อนเราไม่ได้เอามานะครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะ เนี่ยสามารถเอานี้ได้นี่ผมประกอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะยิงให้ดูสาธิตให้ดูนี่ก็โปรโมชั่นนะครับผมพันเก้าร้อยห้าสิบฮะพร้อมส่งนะฮะรีบๆนะครับเดี๋ยวของสินค้าหมดแล้วก็ มีจำนวนจำกัดไม่มีแล้วเนาะคือก็ เป็นราคาปกตินะครับผมเราลดแค่เจ็ดวันนะครับต้อนรับเปิดร้านใหม่ขยายร้านนะฮะเราไม่ได้ลดตลอดนะครับผม สินค้ามันก็ มาแล้วก็ คือราคาก็สูงนะฮะมันได้มีกำไรด้วยนะฮะเนี่ยครับผมก็คือ สาธิตดูว่าเราใส่เข้าไปอย่างนี้ได้ นะครับคือใส่ส่งเข้าไปเลยง่ายๆ นะครับลองนะฮะ ครับมันจะเป็นร่องต้องใช้นิดหน่อยนะฮะคือ ก็จะเป็นนิดหน่อยต้องขยับขยับหน่อยนะฮะแต่จริงใส่ของก๊อกสิบแปดนี่จะพอดีเลยนะครับผม ครับผมผมเห็นพอดีเลย ครับนะฮะใส่เข้าไป ครับคือนะครับถ้าใส่เสร็จก็ประมาณนั้นครับเนาะโอเคนะ <laughs> จะใส่ยากนิดหน่อยครับแต่ถ้าใส่ใส่ได้แน่นอนฮะก็อันนี้นะครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูเนาะก็คือว่าก็ปลดออกมานะครับผมก็เหมือนกับปกติแหละแต่มันเสริมแบบนี้เราจับคล้ายๆปืนกลนี่มันจะยิงรัวได้เนาะออโต้เนาะตัวนี้พิเศษละก๊อกสิบแปดนะครับจะซื้อนี่พร้อมก็ได้หกร้อยบาทก็เพิ่มมาได้ฮะ นะครับผม ครับโอเคนะฮะแล้วก็สาธิตทุกวันนะฮะสินค้าเรามีอะไรที่น่าสนใจแนะนำก็อยากให้ท่าน นะครับเอาไปเล่นกันนะครับ ผมออกไป <laughs> ไปถนัด ผมก็มองไม่เห็นใช่ไหม นะครับ ครับผมก็สาธิตนี้ให้หน่อยนะ โอเคนะครับ แล้วก็จะมียิงออโต้มีนิดหน่อยว่าเราอยากให้เห็นว่าภาพเป็นประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเคนะครับสนใจสินค้าอื่นก็ทักมาได้นะครับแล้วก็พร้อมส่งนะสินค้ามีคุณภาพราคามาตรฐานยุติธรรมนะครับผม นะครับให้ดูนะ อากาศเลยเนาะ <laughs> เราได้ทำรีวิวการยิงมานานแล้วครับแต่เมื่อวานก็มีการยิงของหนึ่งเก้าหนึ่งโอเคนะก็ใส่รูปก็พอดีนะประมาณนี้ ก็สิบแปดนี่จะเยอะหน่อยนะครับนี่ปรับเป็น semi กับฮะ auto ข้างข้างหน้านะฮะ นะครับมันจะได้พอดีนะฮะราง สุดยอดนะครับผมเนี่ยนะยิงได้นะฮะ นี่ครับผม โอ้โหสุดยอดปรับเป็น full auto นะครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โหสุดยอด ผมก็สนใจทักมันครับร้านบีบีกันพะเยาแล้วก็สินค้าจะอัปเดตเข้ามาใหม่ๆนี่เป็นแนวแบบเสริมเข้ามาสวยงามและยิงได้ดีถ้าเป็นปืนกลก็ถือว่ายิงได้โอ้โหสนุกนะครับก็โอเคนะครับสนุนราคาก็ไม่แพงนะครับก็ หกร้อยบาทนะครับผมก็สนใจทักมาครับครับสวัสดีครับผมนี่ก็คลิปสั้นๆนะครับผมสนใจที่ไหนก็ทักมานะครับ ฟรีค่าส่งนะครับเจ็ดวันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ